I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
ว่า
เฮ้ยกูอัดเลยอ่ะ
<laughs> อัดเลยอะพี่
อัดเลยอ่ะ เฮ้ยเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยโธ่
ยิงกับแมงโก้ได้
แพ้ก็แพ้แต่ว่า
คือจุดมาดิ
เอาประสบการณ์
ยิงหมดอะ
เขาเรียกว่าเอาประสบการณ์เอาความรู้
<laughs> เล่นยังไงบ้างยาก
อ่า
ผมเดี๋ยวผม
ไหม
แต่ดูทรงแล้ว
ผมดูยาวผมดูยาว
เขายิงเราเป็นขี้
เอาระเบิดไปแดก
ไอเตอร์ไอเตอร์ดู L เตอร์ดู L
เอ้ยเอ้ย
อย่าเหลาลิงเอ็มเอ็มอย่างนะ
เอาอาร์คมา
นี่ไงหนึ่งนัดแรก
นี่ไง
อาร์คมาคุมเอตัวหนึ่งเรื่อง
เฮ้ยโอ้โห
นี่ไง เห็นไหมล่ะ
เตอร์ปล่อยไปได้ไงไปแล้วหลังมึงอะ
เอา
วิ่งยิงฟรีไปเลย
โอ้ยเหี้ย
Headshot.
เตอร์มึงปล่อยไปได้ไงเตอร์
มันปืนโคตรหนักเลยนะ
เตอร์มึงปล่อยเขาออกออก L
อือ
โอ้โห
อืม
ไม่เห็นยิงตัวเลย
โอ้โห
โอ้ปุ๊บแตกเลยอะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โคตรเถื่อน
จริง
Okay, let's go.
จบที่เร็วมาก
เฮ้ยเตอร์ดูเตอร์เตอร์ดู แอล อี ดี ดิเมื่อกี้ปล่อย L ยิงกูเฉยเลย
เจอของจริงอะครับ
เป็นที่เลย
เขาร้อยร้อยสี่สี่เฮิร์ตเนี่ยพี่ โอ้โหแม่งเห็นกูอีก
เออเตอร์เตอร์วัดไปอย่าไปอย่าเล่นเล่นโปรตีอ่ะ เออไม่เอล
เอาดิ
โอ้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 
เหรอ
ยึดแม่ปืนยังหนัก
ระเบิดปลามันไม่โดนเลยเฮีย
เมื่อกี้ผมไปลอยหลังเขามาเลยยิงได้
โอ้โหบินดีครับรออะไรจังหวะนี้
ต้องตรงตรงตายอ่ะบอล
เจ็บตัวนั้น
เอเน
สักวินก็ยังดี
เอ
เอาดิ
เอตัว
ดูแลวจดจำหนุนอันตราย
ป๊อปปี้ตัวไทยเลยวะ
เออเคาน์เตอร์เอเคาน์เตอร์เอ
เอ
เฮ้ยคนหนักอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ปืนหนักจังวะ
เฮ้ยอะไรวะ เก็บไปยังอะพี่
ปืนไม่หนักก็คงไม่ใช่ตัวแข่งหรอกมั้งแม่
หนักมากอ่ะ
ถามแปลก
โอ้โหเหี้ยรู้อีกไอ้สัตว์
Bomb has been planted.
ๆใจเย็นเตอร์เตอร์ใจเย็น อันนี้เย็นแบบเยือกแข็งเลยเนี่ย
เติมจะนั่งแบบนี้อะไรลาไปแล้วไอ้เหี้ย
แม่งเถื่อนว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รู้เรื่องไอ้สัตว์อะ
<laughs>
คนหลอกเลย
บอกเลยเพราะ เอ บี ตอนเนี้ยไปลอยหลังเข้ามา
Bomb defused.
อย่าพี่ซิวไม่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 ใช่ไม่ใช่วัดด้วยใช่ปะหลอย
เออหลอย
Mission success.
<laughs> เขากำลังแบบหันหลังเลยกูยิงหัวเลยกู
All right, let's move out.
ว่าทำไมพี่ซิวแม่งวัดได้สองหัวเลยวะอ๋อหลอย
เองสักสามคนดิไอบอลมาเลย
หลอยดิเหี้ย
ใครไม่ชัก Garena วะ
เตอร์ดู L เตอร์ เตอร์อยู่ดูอยู่ในห้องไม้อะ
โอ้โหโอ้โหโดน ระเบิดจ้า
L L L
เอ้ยเอ
แจก L
เอมาตัวเลย
แล้ว
มากของ
อื้อหือ แม่โคตรหนักเลย เอตัวเดียวเอง
เตอร์ยาวเตอร์ เอาดิเตอร์ดูเอาดิ
พี่ดูยาวนะ
ไอ้บอมเอตัวนึง บนสี่
เอ้า
Bomb has been planted.
เอ้า
เอเอ
โหระเบิดไปดิ โอ้ตายกู
ปอนวิ่งอย่างนี้มึงตายแน่นอนปอนเนี่ยเขา
โอ้โหเหี้ย
บอกไม่ได้ กูบอกแล้ว
โอ้โหไม่แตกเลยอะ
<laughs>
ทีมแข่งนะปอน
เป็นขี้
แม่งเอาเป็นไก่เขายิงเลยอะ
<laughs>
Okay, let's go.
เดี๋ยวผมขอดูเอแล้วพี่
จัดมาดูไหนก็ดู
เฮ้ยหลังเอมาวะเนี่ย หลังเอมีตัวนึงพี่
โอ้โหหนักมากยอม ยอมนะไอ้เจ็บหนัก
แอลจะขึ้นอ่ะ
เอ้ยยาวยาวช่วยหน่อยดิ
ไอ้ที่ปาระเบิดแล้วเนี่ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยบีบีบี โอ้โหยาวสองตัว
เป็นไงล่ะเจอของจริง
โอ้โห ปืนอย่างหนักอะ
Bomb has been planted.
โอ้โหโอ้โหข้างหน้าก็มี
เพื่อน
เป็นไงของจริง
<laughs> แม่ง ปืนหนักชิบหาย
ตัง แม่งหนักกว่าเมื่อกี้อีก
<laughs> เหมือนไก่ <laughs> ไม่ทันได้ยิงอะไรเลยอะ
All right, let's move out.
กูว่าไปกินหนักแล้วนะพี่แต่มันจะยิงสู้ได้นะ
เออ
โอ้โห เมื่อไหร่เราจะได้ขั้นนี้บ้างวะ
โอ้โหคิดน้อยไม่ใช่ปะเนี่ย
อีกกี่ปีเนี่ย ไอเดินดันเลยเดินดันเลยโอ้ ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเหี้ยขนาดกูโผล่ไปยิงเขาก่อนนั้นนะ
โอ้โห
ขนาดกูโผล่ยิงเขาก่อน
ปืนเขาโคตรหนักอ่ะ
ขนาดกูโผล่ยิงเขาก่อนนะเนี่ย
Bomb has been planted. Headshot.
เฮ้ยกูได้ตัวนึงเว้ย <laughs> เหี้ยกว่าจะได้สัตว์ ขอดูว่าเที่ยววิกูโดนโบ๊ะไอ้เหี้ย โอ้โหนั่นไง โอ้โหโคตรหนักอะเสียงรู้เสียงเลย
โอ้โห
<laughs>
ผมว่าแม่งเถื่อนกว่า อาร์ พี จี ก็เจออย่างเงี้ย
โคตรโหดอะ
แล้วแล้วตอน แข่งมันยิงดัป
All right, let's move out.
เปอร์ดัปเปอร์ยังแบบโอ้โห
โอ้นี่ขนาดแมงโก้เนี่ยไปเจอสามเมจะเท่าไหร่นะ
เออแมงแมงแมงโก้นี่ปะที่มันชนะไอ้นั่นปะใช่ปะที่ชนะเอเอปะ
เออเออใช่
ยอมไหนเหี้ยปืนหนักขนาดนี้
คอมแม่งเถื่อนได้ไงเนี่ยโคตรโหดเลย
อ๋อร้อยสี่สี่เฮิร์ตนะพี่ กระสุนก็ลั่นน้อยกว่า
โอ้โห อะไรเนี่ยหนึ่งหก เจ็บแล้วพี่ตัง
มึงอะของปลอมไอ้เหี้ยปอนไอ้ควายเรา
โอ้โหเหี้ย ระเบิดโดนแล้ว L อะ L เจ็บ
โดนแล้ว
โอ้ไม่ตาย
นะพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตี้ล็อตล็อตตี้อุ้ยเหลือหนึ่งตายเลย
ระเบิดโดน L
Bomb has been planted.
อู้หลังวิ่ง
Red team win.
โอ้
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะครับผมอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้วิดีโอนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็พอกดติดตามเสร็จแล้วจะมีรูประฆังขึ้นมานะครับกดรูประฆังด้วยไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนนะ พอกดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วนะครับผมก็ สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าวิดีโอนี้เป็นยังไงความคิดเห็นอย่างไรนะครับมาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลต่างๆในกับวิดีโอหรือช่องของผมสามารถดูได้ที่นี่เลยครับ description ด้านล่างนี่เลยครับมีบอกหมดทุกอย่างเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม